สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆร่วมโลกเด้อ สวัสดีทักทายถามข่าวไปหาพี่น้อง FC พ่อใหญ่สายและก็พี่น้องลูกหลานบ้านพ่อใหญ่สาย ที่ไปทำมาหากินอยู่ต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ อันนี้พ่อใหญ่สายพามาเบิงเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายพามาเบิงมาพบกับช่องพ่อใหญ่สายยูทูปพ่อใหญ่สายอบต. มื้อนี้พ่อใหญ่สายพามาเบิ่งงานครับ งานฝายน้ำล้นห้วยป่าพางเฮาครับ หลังจากที่ว่าฝายน้ำล้นห้วยป่าพางเฮาแลนด์มาร์คครับ จุดแลนด์มาร์คที่ว่าเพิ่นสร้างมา สัญญากันก็ครบเกือบปีแล้วล่ะครับพี่น้องเนี่ย สัญญาก็เกือบรอบปีแล้วครับ บัดนี้เพิ่นผู้รับเหมาถิ่มงานแล้ว บัดนี้ถิ่มงานไปหลายเดือนพี่น้อง บ่ได้เฮ็ด ชะงักไปเลย แต่ว่าก็บ่มีปัญหาครับ บ่ใช่ปัญหา ถิ่มงานไปผู้ใหม่เพิ่นก็มาเหมาให้ครับพี่น้อง มารับเหมารับผิดชอบไปครับ บัดนี้พ่อใหญ่สายก็สิพามาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดใหม่ บัดนี้นี่แหละครับ จุดสำคัญนะครับ เป็นแบบนี้พี่น้อง จุดที่ว่าฝายห้วยป่าพางเฮาเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นี่รถ 10 ล้อเพิ่นก็มาขนดินมาอัดมาถมมาอัดลงอัดลงครับพี่น้อง รถไถรถแทรกเตอร์ก็เฮ็ดงานครับพี่น้อง นี่แหละครับ เรื่องน้ำก็ถือว่าโอเคพี่น้อง บัดนี้กักเก็บน้ำได้หลายแล้วพี่น้อง บัดนี้ช่วงนี้กักเก็บน้ำได้หลายละ ได้หลายละ ถือว่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เอาก่อนเบิ่งก่อนชมเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเบิ่งก่อนชมก็อย่าลืมกดบักกระดิ่งบักกะโลม กดซับสไครบ์ให้พ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ ครับ นี่เพิ่นก็เร่งใส่หน้าฝนอัดลงนี่แหละครับ ตอนนี้แหละครับพี่น้องนี่ งานฝายแลนด์มาร์ค จุดแลนด์มาร์คกักเก็บน้ำห้วยป่าพาง เพิ่นก็ลอกหนองลอกฝายกักเก็บน้ำหลายแล้วครับพี่น้องนี่ เรื่องน้ำประปาบ่มีปัญหา เรื่องระบบการใช้น้ำครับบ่มีปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละงานของพ่อใหญ่สายก็พามาเบิ่งพาดูแลมาชมอยู่ครับ เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งรับทราบนำกัน บ่เป็นหยังครับ ถึงผู้รับเหมาคนก่อน บริษัทก่อนเฮ็ดบ่แล้วก็ผู้ใหม่มาครับ เพราะว่าเงินเพิ่นบ่ได้เบิกบ่ได้เด้อครับ มีแต่ถูกปรับครับพี่น้อง ถูกปรับไปแล้ว บัดนี้ผู้ใหม่เพิ่นมารับผิดชอบก็เฮ็ดงานต่อครับ เพราะว่ามันต้องแล้วครับ เป็นของโครงการของหมู่บ้านของเฮา บ่มีปัญหาครับ แต่พ่อใหญ่สายก็พอใจ แต่ว่าน้ำมันมีหลายแล้วพี่น้อง ประปาเฮา ระบบประปาก็ถือว่าสูบขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้บ่มีปัญหาครับ นั่นแหละครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ พาเบิ่งซื่อๆแล้วครับพี่น้อง บางคนก็ว่า บางคนก็ท้วงว่า คือบ่แล้ว คือบ่แล้ว ฝายแลนด์มาร์คคือบ่แล้ว เพิ่นอัดเพิ่นถมคือบ่แล้ว อันนั้นก็เรื่องงานเพิ่นบริหาร นายกเพิ่นก็ตามครับ ตามมาตลอดนั่นละ บ่แม่นว่าสิบ่แล้วเลยสิปาถิ่มเลย บ่แม่นครับ ก็ต้องได้เฮ็ดคือเก่าครับ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องหา หจก. ใหม่ บริษัทใหม่มารับผิดชอบ มาดูแลงานครับพี่น้อง เรื่องพ่อใหญ่สายก็ถือว่าอันนั้นเป็นด้านที่ของดี ก็มีผู้มาตรวจสอบ มีผู้มาถ่ายพงถ่ายภาพไปเบิ่ง ขยายต่อไปเรื่อยๆ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ดี เพราะว่าเขาเจ้าก็จะได้เร่งรัดตัดตอนเร่งรัดมาเฮ็ดมาซ่อมแปลงให้มันแล้วครับ นี่แหละครับ ก็แล้วแล้วก็มันก็สบาย เพิ่นก็สิวางหิน วางหินคลุกหินภูเขาใหญ่ก้อนใหญ่ๆ เรียงตามหน้าเนี่ยครับพี่น้องนี่ เรียงตามหน้ากันน้ำเซาะ กันน้ำพัง กันตลิ่งพังครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง เรื่องงานเรื่องฝายกับเรื่องของนายกเพิ่นจัดการดูแล อบต. ก็มีหน้าที่ว่ามาเบิ่งนำเป็นบางครั้งคราวครับพี่น้อง อันนั้นเพิ่นบ่แม่นงานของเฮา บ่ได้เหมาเนาะพี่น้องเนาะ หจก. บริษัทเพิ่นมารับเหมาเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ปากกระโถน นั่นแหละครับ บัดนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดถึงพี้ละ ปากกระโถนตัวนี้แหละครับ ที่ว่าน้ำจะไหลลงมานี่ ตรงนั้นเพิ่นก็จะถมอัดเข้าไปครับพี่น้อง หม่องที่เป็นร่องนั่นน่ะ เป็นร่องน้ำไหลอยู่ครับ ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ อบต. ก็คือหน้าที่ก็คือน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างค่ะ ก็มาเบิ่งมาดูแลนำบ้างนิดหน่อยครับพี่น้อง เรื่องหยังก็เฮารายงานไป อันนี้ก็มาเบิ่งงานที่ว่าคืบหน้าไปฮอดไสเท่านั้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สาระบ้างเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นคลิปนี้แล้ว คันว่ามันดีมีประโยชน์ที่ได้เบิ่งได้ดูแลนำกันกะ อย่าลืมกดบอกกระดิ่งบอกกระโลงพ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ